คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการแก้น้ำดันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการแก้น้ำดัน หรือ ความร้อนขึ้นนะครับ หรือ น้ำเข้าในน้ำมันเครื่องหรือเป็นนมนะครับ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กำลังไล่น้ำไม่อยู่นะครับ ไล่น้ำเต็มระบบแล้วล่ะ น้ำมันใสแล้ว มันไม่มีอากาศแล้ว นะครับ คราวนี้รายการที่ผมทำอ่ะ หนึ่งก็จะมีประเก็นฝาสูบของแท้นะ ของแท้เบิกศูนย์เลยประเก็นชุดนี้นะครับ รับประกันว่าของแท้แล้วก็ปาดหน้าไปให้ลงกลึงเช็คหน้าว่าหน้ามันโก่งไหมนะครับ หน้ามันโก่งไหมแล้วก็อื่นๆก็จะมีสายพาน2เส้นนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะ2เส้น แล้วก็จะมีซีลข้อเหวี่ยงซีล1ตัวนะครับ ซีลมูเล่1ตัวนะครับ เพราะว่ามันแข็งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำผมใช้เป็นของ โตโยต้าโตโยต้าก็ใส่กันได้นะครับ วาล์วน้ำของแท้นะครับ ของแท้แต่เป็นโตโยต้านะ จะ <coughs> ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี เนี่ยนะครับ จะมีทองเอาทองเหลืองนะครับ ข้อต่อเอาทองเหลืองนะครับ2อันนะครับ2อัน แล้วก็อื่นๆท่อน้ำเล็กท่อน้อยเนี่ยผมก็พยายามตรวจเช็คให้นะครับเรื่องรอบเดินเบาไม่ต้องกลัวนะครับ ผมทำให้แล้วนะครับ ปรับจูนให้ใหม่นะครับ คราวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งมาแล้วนะครับ ติดตั้งมาแล้ว vacuum 1ตัวนะครับ vacuum 1ตัวเอาไว้ชดเชยแอร์นะครับเรื่องระบบ พัดลมของเขานะครับ ก่อนเนี่ยหน้าเนี้ยช่างเขาต่อมามั่วเลยนะ ต่อมามั่วเลยนะครับ มันไม่ได้เข้าระบบเดิมนะครับ ไม่ได้เข้าระบบเดิมเลย อันนี้ผมต่อให้ไล่สายไฟให้ใหม่แล้วไม่รู้ว่าลูกค้าไปทำที่ไหนมานะครับ เวลาผมเปิดแอร์นะครับ vacuum อ่ะถ้าระบบเดิมของเขานะ ระบบเดิมของเขานะ ถ้าเราต่อจาก dryer รอบมันจะดีดขึ้นไปก่อน แล้วก็ แอร์มันจะชดเชยนะครับ vacuum มันจะชดเชยนะครับ คราวนี้ระบบเดิมมันไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยมานั่งไล่สายไฟใหม่นะครับ แล้วก็อื่นๆก็พยายามตรวจเช็คดูให้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดแอร์ดูกันนะครับ เรามาเปิดแอร์ให้ดูนะครับ ว่ารอบมันนิ่งขนาดไหนนะครับ อันนี้ขณะเดินเบานะครับ ขณะเดินเบา นะครับ ขณะเดินเบาก็ได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เปิดแอร์นะครับ ดูนะครับ นิ่งเลยนะ ปิดแอร์นะครับ ครั้งแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มันกระชากลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับ ผมต่อชุด ระบบแอร์เข้ามาระบบเดิม พวกชุดรีเลย์ต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกตรงๆเลย เขา ต่อมามั่วนะครับ ต่อมามั่วเลย นะครับ ถามว่าไอ้ตัว thermo อุณหภูมิมันอะ ตรงนั้นอะคุณต้องรู้ว่าเส้นไหนมันเป็นเส้นไหนที่จะไปสั่งคอมแอร์นะครับ คราวนี้มันต่อพ่วงมันไม่ได้เข้าตรงปลั๊กตรงนั้นนะครับ เขาค่อมไปนู่นเลยนะครับ ค่อมไปตรงรีเลย์นู่นเลยนะครับ แล้วก็มาตัดดีลงรีเลย์มั่วซั่วหมดเลยนะครับ ผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูกันนะครับเวลาเปิดแอร์จะไม่มีกระชากลงมา ครั้งแรกกระชากหนักเลยนะครับชากตกลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับตกลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องระบบ ระบายความร้อนหรือชุดดีเลย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเน้นระบบเดิมเข้าไว้นะครับอย่าไป ทำที่อื่นยิ่งทำที่อื่นยิ่งเละนะครับ พวกพัดลมต่างๆนะครับพวกพัดลมต่างๆผมก็ดูให้นะครับว่าเซ็นเซอร์ทำงานปกติไหมพัดลมแรงปกติไหมนะครับเวลาเปิดแอร์หมุนปกติไหมนะครับผมเคยทำไว้หลายคลิปแล้วเวลา อยากให้มันหมุน2ตัวพัดลมตัวนู้นอะเอาขนาดมาแค่เส้นเดียวเองหมุนมาไว้ฝั่งเนี้ยอันนี้เขาล่อตัดฝั่งนี้เลยนะล่อตัดฝั่งนี้ไปคล่อมไว้ฝั่งนู้นนะครับอันนี้มันไม่ใช่ระบบเดิมแล้วก็ชุดรีเลย์พวกนี้เขาก็ตัดหมดแล้วตัดออก นะครับเพื่อเอาตัวโทโม แล้วก็คล่อมมาสั่งไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ผมต่อเข้าหมดแล้วเอาเข้าระบบเดิมมาแล้วนะครับ อันนี้มันจะเปิดแอร์ปุ๊บนะเปิดแอร์ปุ๊บรอบมันจะเด้งดึงขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ vacuum ค่อยทำตามอีกทีจะไม่มีกระชากหัวทิ่มหัวตำนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ของคันนี้ น้ำนิ่งๆเลยนะจบแล้วเดี๋ยวส่งลูกค้านะครับแล้วก็กะลานี่ผมก็แก้ไขให้ใหม่นะกะลาเนี่ย เห็นไหมกะลาเนี่ย แก้ไขคือพอกกาวเอาขึ้นมาใหม่ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยึดตรงนี้ให้ใหม่นะครับยึดให้ใหม่ที่แรกคอนเลยนะดองแดงดองแดงโอ้โหทำอะไรไม่ได้มาตรฐาน เลยนะครับเลี่ยงรอบเดินเบาคุณไม่ต้องไปใช้มันแล้วนะครับผมดึงปลั๊กมันออกไปแล้วแล้วก็ดึงเฟืองมันออกแล้วนะครับแล้วก็ vacuum ก็ใช้ vacuum ชดเชยเอานะครับเฟืองคันนี้ก็แตกด้วยก่อนหน้านี้ไม่รู้เขาทนใช้ได้ไงนะครับเฟืองแตกด้วยนะครับ เฟืองแตกด้วย <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ กำลังไล่น้ำมาอยู่ผมได้ไปลองขับสักหน่อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คราวนี้ประเด็นที่มาคือความร้อนขึ้นนะครับ ประเก็นแตกเอาง่ายประเต็งแตกนะครับเกณฑ์แลบนะครับฝาสูบแลบนะครับความร้อนขึ้นนะครับผม ความร้อนขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ step ของผมก็ ไปให้โรงกลึงเช็คหน้าใหม่ว่าฝาคู่สูบมันโกงไหมนะครับผม ก็ประมาณนี้ จบแน่นอนกันนะครับ ดูน้ำกันเอานิ่งๆเลย มาดูอะไรที่ผมเปลี่ยนนะครับก็จะมี <coughs> ประเก็นฝาสูบนะครับของแท้นะประเก็นฝาสูบของแท้นะครับแล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงบนนะครับตรงฝาสูบไหนๆก็เปลี่ยนมาแล้วแต่มันแข็งจริงนะครับแข็งเป็นหินเลยนะครับแล้วก็วาล์วน้ำของแท้ใช้เป็นของโตโยต้าใช้ได้เหมือนกันนะครับโตโยต้าใช้ได้เหมือนกันของแท้นะครับแล้วก็จะมีลูกปืนไอ้ตั้งสายพานนะครับคอมแอร์นะครับผมแล้วก็สายพานหน้าเครื่อง2เส้นนะครับสายพานหน้าเครื่อง คอมแอร์นะครับกับปั๊มไดชาร์จนะครับผมแล้วก็จะมีท่อน้ำนะครับไอ้ท่อน้ำที่ปีวิเซียผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมีท่อน้ำพวกนี้นะครับฝังเป็น ทองเหลืองให้นะครับท่อน้ำ แล้วก็ฝังเป็นทองเหลืองอันนี้มันผุแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำรั่วน้ำซึมความร้อนขึ้นนะครับอันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับมีน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าคันนี้น้ำเข้าน้ำมันเครื่องนะครับต้องถ่ายทีเดียวไปเลยจะได้จบกันไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับของคันนี้ก็ แก้อาการน้ำดันนะครับน้ำดันอาการน้ำดัน นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่อง น้ำเข้าน้ำมันเครื่องนะครับก็ประมาณนี้แหละก็เครื่องก็นิ่งแล้วล่ะโอเคครับ เอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ อะไร มีคนถามผมว่าเปิดแบบนี้ราคาเท่าไหร่ อยู่ที่เกรดราคาของอะไหล่ดีกว่านะครับเกรดราคาอะไหล่นะครับเนี่ย น้ำเนี่ยของไอซินนะครับ4 ลิตรนะครับ4 ลิตร 4 ลิตรจะแพงกว่าไอ้แบบผสมนะแบบผสมก็ตามราคานะครับอันนี้ก็แพงขึ้นมามันก็ตามเกรดมันจะดีกว่านะครับ แค่น้ำหล่อเย็นนี่ก็แพงกว่าไอ้แบบผสมแล้ว แบบเนี้ยดีกว่านะครับดีกว่าแบบผสมแน่นอนนะครับผมรับประกันได้นะครับเพราะว่าผมเคยใช้มาเยอะแบบเป็น4 ลิตรจะดีกว่า work กว่านะครับแบบผสมไม่ค่อยดีนะครับผมบอกได้เลยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้นะครับได้แบบนึงนะครับยังดีกว่าน้ำเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้าอยากให้ดีแบบใช้แบบ4 ลิตรนะครับแบบเป็น4 ลิตรจะดีมากนะครับผม ของไอซินนี่ก็โอเคอยู่นะยี่ห้อนี้นะครับ คุณภาพของเขาก็โอเคอยู่โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูภาพเคลื่อนไหวกันเอานะครับ น้ำมันเครื่องเข้าระบบน้ำเลยเป็นนมนะครับ สังเกตดูนะครับรถที่อาการเครื่องสะดุดบ้างความร้อนขึ้นบ้างนะครับ อาการเนี้ยเราดูพวก ระบบทางเดินน้ำหรือน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับ ว่ามันมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาไหมนะครับ อย่างคันนี้ก็เช่นกันนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ เท่าที่ผมตรวจเช็คนะความร้อนขึ้นที่ลูกค้าขับมา ความร้อนขึ้น แล้วก็เวลาร้อนๆรถมีอาการสะดุดของคันนี้นะประเก็นฝาสูบมันแลบหรือกำลังอัดมันลอดหากันด้วยนะครับ อาการเครื่องสะดุดนี่แหละ นี่ก็อีกหนึ่งสาเหตุ แล้วก็อาการที่ความร้อนขึ้นถ้าขึ้นบ่อยๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าให้ ความร้อนมันขึ้นนะครับ ความร้อนมันขึ้นจะเกิดปัญหาตามมานะครับ ส่วนใหญ่นะผมเคยเจอนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ ไม่ประเก็นแตกนะครับ ไม่ประเก็นแตกก็ประเก็นแลบนะครับ ประเก็นแตกก็คือ แลบเข้าหาน้ำหรือกำลังอัดหายแค่นั้นเองนะครับกำลังอัดหายหรือประเก็นกำลังอัดที่จะเข้าหากัน แล้วก็เกิดมีอาการสะดุดนะครับ แรกๆก็ดีนะครับผมใช้ไปสักพักนะครับ ใช้ไปสักพักนะครับ เกิดอาการสะดุดนะครับก็ต้องดูนะครับก็ต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับยิ่งอาการที่เดือดเป็นฟองนะครับในระบบน้ำถ้าเราไล่น้ำดูนะครับก็ฟันธงว่าใช่เลยนะครับเป็นไปได้หลายอย่างหลายปัจจัยนะครับผม โอเคครับเอาไว้กันให้ดูเป็นแนวทางใครสนใจทำรถสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรหรือ ดูตามข้อความผมได้เลยขอบคุณครับ